อืม อืม กดแชร์ กดลิงก์ โอเค อืม นี่นี่นี่ นี่ ส่งลิงก์ไปให้ ครับ ปั๊บ ครับรักเหมือนกันครับ เขาส่งลิงก์ไปให้แล้วนั่นเธอเห็นแล้วยัง เห็นแล้วยังเขาส่งลิงก์ไปให้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวฉันเฝ้า อ่าปุ๊บปุ๊บชุบ ปุ๊บ โอเค ฝากกด ฝากด้วยครับ โอเค แม่ โอเค โอเค สวัสดีครับ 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 เดี๋ยวเปิดในนี้ดีกว่า สวัสดีครับ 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 ได้ยินไหมครับผม สวัสดีครับ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้จะคุยก่อนเกมแมนยูนะครับผม โอเค เอาค้าง โอเค วันนี้จะมาคุยก่อนเกมกันนะครับ ก็วันนี้ วันนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม โอเค ก็โอเค โอเคครับผม ก็วันนี้นะครับก็เดี๋ยวก่อนรอแป๊บหนึ่งนะครับ สักอีก ห้านาที โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาพูดถึง อ่า ก่อนเกมกันเลยนะครับผม ก็ความพร้อมแล้วกันนะครับผม ก็ อ่า สถิติล่าสุดที่พบกันทั้งสองทีมนะครับผม จะเป็นวันที่ สิบหก ตุลานะครับ อ่า ใน ในบ้านของเลสเตอร์ในของปีที่แล้วนะครับผม ก็จะเป็นเลสเตอร์ที่เอาชนะแมนยูไปได้ สี่ ประตูต่อสอง ที่ประตูแรกที่แบบ อ่า เมสันกรีนวูดนะครับผม ที่แบบ อ่า เมสันกรีนวูดที่แบบ อ่าให้ที่แบบ อ่าที่เมสันกรีนวูดแบบยิงที่แบบ ลูกแรกที่ยิงในกรอบเขตโทษ นอกกรอบเขตโทษนะครับผมแล้วก็ลูกที่อีกลูกที่เป็นยูริเตเลมันนะครับผมตีหนึ่งหนึ่งแล้วก็แบบ อ่ามีลูกตี อ่าสองหนึ่งที่มาคัส แรชฟอร์ดลงมาแป๊บเดียวแล้วก็ยิงได้เลยนะครับผมจะเป็นเกมนั้นโอเคงั้นเดี๋ยวเรามา เช็คเช็คความความพร้อมของเจ้าบ้านกันก่อนเลยนะครับผมอ่าทางแมนยูนะครับเกมล่าสุดในลีกนะในลีกอ่าเปิดบ้านเฉือนชนะอ่าท็อตแนมฮอตสเปอร์มาได้สามประตูต่อสองนะครับผมตอนตอนนี้ทำให้ อ่าหลังอันดับที่หกของพรีเมียร์ลีกนะครับมีอยู่ห้าสิบแต้มนะครับผมก็เป็นนัดที่สำคัญเหมือนกันนะครับผมที่โรนัลโดแฮตทริกแล้วก็ ลูกแรกของโรนัลโดนั้นก็เป็นอ่าลูกยิงยอดเยี่ยมของเดือนมีนาคม นี้นั่นเอง นะครับผมโอเคมาดู อ่าราฟรังนิกให้สัมภาษณ์แล้วกันนะอ่าราฟรังนิกให้สัมภาษณ์ว่าตอนเนี้ยอ่าที่บาดเจ็บอยู่ก็มีแค่เอดิสันคาวานี่แค่คนเดียวนะครับที่มีอาการบาดเจ็บจากทีมชาตินั่นเองนะครับผมส่วนผู้เล่นอื่นๆรายอื่นๆนะครับที่พร้อมลงสนามก็มีนำมาโดยอ่าเดวิดเดเคอา อ่าเอริกเตลิสราฟาเอลวารานแฮร์รี่แม็กไกวร์อ่าเดียโกดาโลกองกลางก็จะเป็นเฟสจับคู่กับสกอตแม็กโทมินีและอ่าแนวรุกจะเป็นเจดอนซันโตเจดอนซันโชบรูโน่เฟอร์นันเดสมาคารัฟฟอร์ดส่วนหน้าเป้าก็คงจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดหรือ ซี อาร์ เซเว่น นั่นเอง นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูฟัง อ่าสภาพความพร้อมของฝั่งเลสเตอร์ละกัน นะครับผมอ่าฝั่งเลสเตอร์เกมล่าสุดเกมลีกล่าสุดเปิดอ่าเปิดบ้านเอาชนะอ่าเบรนท์ฟอร์ดมาได้ประได้มาสองประตูต่อหนึ่งนะครับผมทำให้ตอนนี้ รั้งอันดับที่สิบมีอยู่สามสิบหกแต้มนะครับผมก็ สภาพความพร้อมในเกมนี้ของอ่าเบรนแดน โรเจอร์นะครับต้องลุ้นว่าเจนนี่มาร์ตี้แล้วก็ อ่ามาร์คออลไบตันเนี่ยว่าจะลงเล่นเกมนี้ได้หรือไม่นะครับผมส่วนวินฟิดอ่าเอ็นดีดีหรือว่าหรือหรืออ่าวินฟิดเอ็นดีดีกับอ่าแอนดี้วอร์ดและไรอันเบอร์ทานยังคงหมดสิทธิ์ใช้งาน แล้วก็ส่วนผู้เล่นอื่นนะครับผมลงเล่นนำมาโดยแคตเตอร์สไมเคิล เจมส์จัสตินแดเนียลอ่าอามาตี้อ่า อ่ายุโยอ่าโชยินคู อ่าตีมองคาคาตันเย่แล้วก็กองกลางจะเป็นยูริเตนมอง อ่า อ่าอะไรนะนัมปาลิสเมนดี้แล้วก็คีแรนดิเบอรี่ฮอล อ่าส่วนในรุกนะครับจะเป็นเจมส์แมดิสัน ฮาวิบาแล้วก็ อ่าอีเยนาโชนำทัพมาแล้วก็มี จิตากาด้วย นะครับผมก็ โอเคก็ อืมก็ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยว เรามา คาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงกันเลยนะครับผม ทางแมนยูนะครับผมที่ผมไปหามาจาก ในเว็บของต่างประเทศนะครับสิบเอ็ดตัวจริงของแมนยูก่อนเลยนะครับสิบเอ็ดตัวจริงก็จะเป็นในประตูก็เป็นเดวิด เจอาร์ครับผมอ่าแบ็คแบ็คซ้ายจะเป็นเอริกเตลิสแล้วก็แบ็คขวาจะเป็นเดโกดาโลนะครับผมแล้วก็คู่อ่าคู่ คู่คู่อ่าคู่กองหลังนะครับจะเป็นราฟาเอลวารานจับคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์นั่นเอง นะครับผมส่วนเป็นกองกลางนะครับกองกลางตัวรับสองคนก็จะเป็นเฟสกับ คู่แม็กเฟสละกันนะครับผมแล้วก็ ตัวตัวแนวรุกนะครับผมก็จะเป็นเจสันซันโชปีกซ้ายบรูโน่ตรงกลางแล้วก็มาคัสแรชฟอร์ดแล้วก็หน้าเป้าเป็น ซี อาร์ เซเว่น นั่นเอง นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวจริงของแมนยู ต่อไปคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงของเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมก็จะเป็นแคสเปอร์สไมเคิลเป็นผู้รักษาประตูเจมส์จัสตินเดนิเอลอาร์มาตี้โชยินชูติม อ่าอะไรเนี่ยคาสตันเย่คาสตันเย่แล้วก็กองกลางก็จะเป็น ยูริเตเรมันนอมปาลิสเมนดี้คีแรนดิเบอรี่ เจมส์แมดิสันฮาร์รี่บาร์นแล้วก็ อ่าเคเลชีฮิเฮนาโชนั่นเองครับก็พัสนก็อาจจะเป็นสำรองก่อนนะนี่ อาจต้องลุ้นวาร์ดี้ด้วย นะครับผมก็ อ่าผมคิดว่าเกมนี้ แมนยูนะแมนยูนะ ก็เพิ่งจะตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาด้วยแล้วก็ในลีกก็เพิ่งชนะสเปอร์มาได้ด้วยเหมือนกันนะครับผม สำหรับผมนะในความคิดส่วนตัวของผมนะเกมนี้แมนยูควรเน้นแบบชนะมากๆเลย ควรเน้นแบบควรเน้นจัดๆเลย นะครับผมก็ อืม ผมเชื่อว่า ชนะได้แต่แบบชนะแบบหืดจับไม่ หนึ่งศูนย์ กับ สองหนึ่ง อ่าผมผมคิดว่าประมาณนี้เพราะว่า อ่าแนว แนวรับของ เลส ใช่ไหมล่ะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพอ บอลประมาณสี่อ่าห้าทุ่มครึ่งใช่ไหมครับเดี๋ยว อ่าประมาณสี่ทุ่มครึ่งก่อนบอลเตะสิบเอ่อหนึ่งชั่วโมงนะครับผมผมก็จะ โพสต์ไปในเฟซนะครับผมว่าสิบเอ็ดตัวจริงของแมนยูเป็นใครบ้าง นะครับผมก็ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่แบบ อ่า เพราะเพราะว่าเพิ่งทำครั้งแรกก็ขออยากได้คำแนะนำบ้างอะไรบ้างนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะสำหรับคุยก่อนเกมแต่ว่าผมก็ ทำครั้งแรกเหมือนกันนะครับสำหรับอ่าอันนี้ นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูคู่อื่นตอนนี้คู่อื่นกำลังเตะอยู่กำลังน่าจะจบครึ่งแรกอยู่นะ อ่ามาดูซิ ไม่ใช่เบตันสิ อ่าเชลซี โอ้ตอนนี้ เสมออยู่ เสมออยู่ศูนย์ศูนย์นะเชลซีต่อไป อ่าแมนซิตี้โอ้โหแมนซิตี้นำสองศูนย์แล้วว่ะ โอ้โหจะจบครึ่งแรกแล้วแมนซิตี้นำสองศูนย์ แล้วก็ในช่วงหัวค่ำนะครับผมตอนนี้ลิเวอร์พูลชนะ ชนะวัตฟอร์ดในช่วงหัวค่ำไป สองต่อศูนย์ ก็ตารางคะแนนตอนนี้ ลิเวอร์พูลขึ้นเป็นจ่าฝูง ชั่วคราวนะครับผม แต่ว่าตอนนี้แมนซิตี้นำสองศูนย์ใช่ไหม ถ้าจบถ้าแมนซิตี้ชนะก็ขึ้นกลับไปจ่าฝูงเหมือนเดิม แต่ว่าหากเรื่อง ผมเชื่อแชมป์ แมนซิตี้ ปีนี้แมนซิตี้ส่วนเราลุ้น top four แล้วกันแมนยูของเราคงต้อง ลุ้นแค่ top four นะครับผมก็ อืม ยังไงดีอ่ะ อืม อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมไปดูใน Twitter แป๊บหนึ่ง นะครับผมว่ามีอะไรเกี่ยวกับแมนยูอีกไหม อืม เดี๋ยวนะ อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อข่าวนี้คุณก็รู้แล้วใช่ไหมครับสำหรับ สำหรับอ่า ข่าวของอ่าดีแคนไรท์นะครับที่ อ่าเดวิดมอยเนี่ย อ่าตั้งราคาไว้หนึ่งร้อยล้านปอนด์โอ้โหแพงมาก ใครจะซื้อวะ ก็เราสิทุ่มไปเลยผมอยากได้ โอ้โห โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูไซมอนสโตนละกันนะครับผม ที่ทวิตเมื่อสี่สิบเจ็ดนาทีที่แล้วอ่า อ่าไซมอนสโตนกล่าวว่ารังนิกกล่าวถึงแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับในโครงการแฮร์รี่ใน ที่แบบพูดถึงแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับว่าอ่าแฮร์รี่แฮร์รี่เนี่ยเป็นกัปตันของเราและเป็นมืออาชีพที่ยอดเยี่ยมนะครับผมอ่าเขาไม่เคยเห็นเขา ให้น้อยกว่าทุกอย่างเพื่อสโมสรนะครับเขา อ่ารู้สึกผิดหวังที่ได้รับการต้อนรับที่เขาได้รับการ เล่นให้กับอ่าอ่าทีมชาติอังกฤษนะครับผมผม อ่ารังนิกก็ไม่เคยแบบ รู้แบบแบบนี้นะครับผมก็ โอเคก็ก็ต้องลุ้นนะครับผมว่าจะเป็นยังไง นะครับโอเคอัน อุ้ย เดี๋ยวนะ นี่ใครลงอ่ะอ๋อโอเคไม่มีอะไรแล้ว น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ อืมก็ใครมีอะไรคุยก็คุยได้ นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมหาข่าว นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับโอเค อ๋อก็เนี่ยลืมไป อ่าเมื่อไม่เมื่อเมื่อวานนี่แหละไม่รู้น่าจะเมื่อวานนะครับผมอ่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสของเราได้ต่อ ต่อสัญญาใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วไปถึงปีถ้าจะผมจำไม่ผิดน่าจะสองพันยี่สิบเจ็ดอ่า อ่าเหมือนแบบ อ่าต่อไปถึงสองพันยี่สิบหกแล้วก็บวกไปอีกหนึ่งปีเป็นสองพันยี่สิบเจ็ด นะครับผมก็ ผมก็โอเคแต่ว่าฟอร์มของเขาใน ใน ลีกหลังๆมันมัน <tsk> มัน drop ลงจากฤดูกาลแรกที่เขามานะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร นะครับผมก็ ก็เอาใจช่วยผมว่าเขาพอแบบได้ ได้อ่าได้สัญญาใหม่อาจจะทำให้เขามีแบบกำลังใจดีขึ้นหรือว่ามีจิตใจที่ดีขึ้นในการพาทีมจบ top four นะครับผมแต่ว่าผมมองว่าอยากอยากให้จบนะ เพราะว่าอยากให้โค้ชคนใหม่แบบ มาให้เร็วที่สุดอะ ตอนเนี้ยเต็งหนึ่งเต็งหนึ่งก็เป็นอีริกเทนฮากใช่ไหมเต็งสองก็เป็นโปเชติโนโปเชติโนนะครับผมก็ ประมาณ ถ้าผมไม่เลือกนะผมเลือกเทนฮาก ผมเลือกเทนฮากครับใช่ผมเลือกเทนฮากนะครับผมก็อืมประมาณนี้ ก็เทนฮากก็ใช่ครับเทนฮากผมผมผมชอบเทนฮากนะ ผม ผมชอบเทนฮากนะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวนะ อ่าเดี๋ยวผมขอ refresh ทวิตแป๊บหนึ่งว่ามีข่าวอะไรเพิ่มเติมอีกไหมสำหรับ เกมแมนยูคืนนี้อ๋อนี่ไง มาแล้วของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ข่าวของอ่ามันแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวหรือเปล่านะครับผม อ่า เขาบอกว่ามันเป็นไปได้ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ของวิวิพากษ์วิจารณ์แฮร์รี่แม็กไกวร์ครับสำหรับฟอร์มเขาของเขาในตอนเนี้ยในฤดูกาลเนี้ย ผม โดยคิดว่าเขาไม่ควรเป็นกัปตันยูไนเต็ดและไม่ดีพอที่จะเป็นตัวจริง อ่าอันนี้ก็ ผมในความคิดผมนะ อย่าเปลี่ยน อย่าเปลี่ยนกัปตันก่อนในช่วงนี้ให้เปลี่ยนตอนจบฤดูกาลให้โค้ชให้โค้ชใหม่มาแล้วเปลี่ยนตอนนั้นอย่าเปลี่ยนตอนนี้เพราะว่ากลัวจะทำให้ อ่าในห้องแต่งตัวอาจจะเกิดรอยร้าวได้นะครับผมก็ อืมผมว่าก็อยากให้เขาพักหน่อยนะพักแบบสักให้นั่งตัวสำรองสัก สองสามนัดให้เขารู้ว่าเออ เราไม่ดีตรงนี้นะเราไม่ ตรงนี้นะก็ ประมาณนี้ นะครับผมก็ ผมจะพูดยังไงดีอ่ะ ก็ยังไงอ่ะ ผมก็ท้อกับแฮร์รี่แม็กไกวร์เหมือนกัน ก็ว่าอะไรเขาไม่ได้เนาะเขาก็ แต่เขามาหลายกี่ปีแล้วอะหลายปีแล้วโอ้โห สุดยอด อืม โอเค อืมโอเคไม่มีอะไรแล้ว อืมอืมอืมโอเค งั้นคุยก่อนเกมผมขอไว้ เพียงเท่านี้ก่อนละกันว่าก็ขอโทษด้วยนะครับที่แบบสั้นๆนะครับผมก็ผมเป็นผมเพิ่งทำเป็นครั้งแรกนะครับผมเดี๋ยว อ่าในครั้งต่อไปนะครับผมผมจะ ให้นานกว่านี้ก็อยากให้ให้คุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาดูก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ผมลาก่อนสวัสดี บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ